เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆยัง
โอ้โหเด็กคะวันนี้ทำอะไรกันครับ
ลูกโป่งเล่นของเล่น
ลูกโป่งเซอร์ไพรส์อะไร เราจะเอาน้ำใส่ในลูกโป่งใช่ไหม
ใช่เขาของเล่นไว้ในนี้เตรียมให้
แล้วเราจะมาดูกันว่าใครจะได้ของเล่นข้างในโอเคไหมครับ
โอเคแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าทุกอย่างในนี้มันจะมีของเล่น แล้วก็มีน้ำข้างใน จ้องเจาะอยู่บนหัว
ไม่เอาแบบนั้นก็เปียกสิ
ก็เปียกได้
ไม่เอาเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำไปลูกโป่งน้ำกันเลยปะออกไปข้างนอกกันโอเค เด็กฮาร์ปอะไรอยู่ที่หน้าเฮ้ยเตรียมอุปกรณ์จิ้มมาแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ นี่เราเราจะมาจิ้มนี่เลยลูกโป่งน้ำของเรามันมีของเล่นซ่อนอยู่ข้างใน เฮ้ยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าสีไหนมันจะมีของเล่นอยู่ข้างในเด็กฮาร์ปมาเร็ว เด็กฮาร์ปเลือกสีอะไรก่อน เอาสีไหน นั่งลงดิ
แดง
เอาสีไหนครับ
แดง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาไว้ม่วงม่วง
พร้อมยัง อะไรนะ เอาสีม่วงก่อนนะนี่สีม่วงนะ
หนึ่งสอง
มันจะมีของเล่นหรือเปล่ามาดูดิครับเจาะ หนึ่งสอง
โยนเลยไหม
ไม่นั่งจิ้มเลย
ไม่กล้า
เฮ้ย
ไม่กล้านั่งจริง
เอากลัวอะไรขนาดนั้น หนึ่งสองเอาไม่แตกไม่แตก
หนึ่ง
Oh yeah.
โอ้จอ
ไม่โดน
จอว่า
<laughs> ซัดแล้วเลยไม่โดน
จอพ่อเฉย
หนึ่งสอง ไม่โดน
โอเคนะตั้งตั้งสติ
ไม่เดี๋ยวเขาจะกลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย พร้อมยังเร็ว ไม่โดน ไม่แตกต้องจิ้มแรงๆ ไม่จะกลัวอะไรขนาดนั้น จิ้มแรงๆที่มา เจาะเลย
ไม่กล้า
เอาเลยเด็กฮาร์ปมาจิ้มเลยแรงๆ
แบบนี้
หนึ่งสอง มีของเล่นไหมมาดู
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
เอามามา
ต่อไป
แดง
เอาแดงนะเริ่มยัง เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นน้ำแข็ง
เฮ้ย
มันเหมือนแบบน้ำแข็ง
เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็ง เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็ง เฮ้ยเด็กครับเจาะมันเป็นน้ำแข็งอะ โอ้ โหเด็กครับมันเป็นน้ำแข็ง
มันมีวิดีโอนี้อยู่แต่ว่ามันเฟล
อือหือ
แม่ซูม ซูมแม่
นี่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้างในมันมีของเล่นหรือเปล่า
ก็ทำนี้
เอาทำยังไงเอาจับดู นี่ไหมครับ
มา
อ่าสีแดงไม่มีของเล่นนะต่อไปสีอะไร ต่อไปสีอะไรครับ
อืม เอาแม่
เอาสีอะไร เอาสีฟ้ามา
เหลือง
อะไรนะ
เอาชอบ
เอาสีเหลืองมาเลย เฮ้ยอะไรอะ ได้ของ เล่นอะไร
ไม่รู้
ฟักทองผี
ไม่ฟักทองหมี
Oh yeah.
ฟักทองผีหมี <laughs> เราได้ฟักทองหมีนะเย้
ไม่ฟักทองหมีแค่นั้น ทีนี้ฟัก
ฮะ ทีนี้สีฟ้าแล้วเหรอ ได้ไหม
หัว
อะไร
หัวเขียว
ได้อีกแล้วเหรอ ได้อะไรครับ
หัวเขียว
อะไรนะ
หัวเขียว
อะไรคือหัวเขียว ได้หัวเลโก้ นี่ครับ ได้ของเล่นสองชิ้น เย้ เอาไปให้น้องกัน อ๋อ ดูดิ โอ้เมื่อกี้เราได้แบบว่าทำลูกโป่งน้ำแข็งด้วยนะ
ใช่
โอ้ อะไร
Wow.
เจาะหญ้าเลย เจาะดิน อืม ลูกโป่งน้ำเซอร์ไพรส์ของเรา มืดพอดีเลยเนี่ย อะไร หายไปแล้ว หายแล้วเหรอ อ่ะมาเก็บเลยนี่ครับ เก็บเลย ไปแล้วไปแล้ว เราได้ของเล่นไปให้น้องแล้ว เด็กครับ เอาไปทิ้งขยะครับ ไปเลย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เฮ้